สวัสดีพี่น้องป้องปายครับ โว้ โอ้คากมื้อนี้คาก
ใส่มาหน่อย
ฮะ
ใส่มาหน่อย
พามาวัง
โอ้สภาพแต่เช้าเลยวะนี่ เอ้า อะไรจ๊ะคุณหญิงคุณนาย
เจ็บเจ็บ
คิดว่าลอยไปกับกระทงซะแล้ว
เอ้ย โอ้มื้อนี้เขาย่างใส่หมาเฮ้ยใส่หมู
ว่ามันไปเก็บ ว่ามันไปเก็บเงินเหรียญอยู่เด็กนะ
เอ้ย
คิดว่าลอยไปกับกระทงซะแล้ว
ไอ้เฮ้าใส่
จวด ถือว่าอะไรจัน ว่ามันบ่ผิดนะ
อันเก่ามันเจ็ดสิบสองมันย่านแห้งใส่เจ็ดสิบเอ็ด
เออ
เข้าได้บ่ล่ะครับ
บ่ฮู้บ่ได้ไป
ใส่ปลาย่าง
ฮะ
ใส่ปลาถือว่ามันเศร้า
งูเศร้าถือแต่งู
โอ
แต่เมื่อ้กี้เกี่ยวข้าวว่าเจองูตัวหนึ่ง
อืมงูงูอ่ะอหย่างงูดังแหไหมงูป่าไหม
อืม
แต่เขมิ้นเขาเอาเลยได้หนึ่ง
บ่อยู่แล้ว
ใส่บอกนักวิศวะไง
ไปแล้ว
ไปใส่
เอาไปซื้อกันเลย
ไปหาเซิง
ถามว่ามันขึ้นเลยว่าบ่ได้
โอ้ยบอกแซมของขี่เอ้ย ฮะ อยู่กับท่านสัปเหร่อคือเขาพี่น้อง
ของซ้ำเก่าเลยซ้ำหมาหน่อย
อืม ตั้งแต่เช้าครับนี่เบิ่งสภาพ เรียบร้อยเท่าแค่รถเกี่ยว โอ้ใส่ลูกเตะแล้วบ่นี่โอ้แจ๋วแจ๋วแจ๋ว
ใส่กันเด้อ ใส่แล้ว
ถอดเผ้าออกเลยครับ
มึงจะคือบักตุ๋ยนะมันขันตุ๊กตาเรียบร้อยบ่ใส่ อันนี้อีกทอด
เช่าจับเบิ่งน็อตหน้าเป็นนั้นไอ้น็อตนั่นน้ำเด้อ
หายตัวหนึ่ง
เช็คเบิ่งยัง
บ่เห็น
มีสามตัวคือเก่าเลย
อ๋อ
เฮาใส่สามตัว
เออเขาใส่สามตัว บางคนก็ว่าท้ายจะสัปเหร่อเพิ่นสิว่าโอ้เขาจักสิว่าจั่งใดพี่น้อง
ไปถ่ายหมาติหมาเจ้าก็บ่เบิ่งเนาะ
<laughs> โอ้ยก็จักสิว่าจั่งใดพี่น้องเอ้ยจั่งซี้ล่ะ
ไปถ่ายหมาติ
คือจั่งตาเห็นนั่นล่ะ อืม
ว่าไปถ่ายหมาก็ว่าบ่เบิ่งอีก มาถ่ายไม่หยังหมาก็เดี๋ยวโอ้ย
<laughs>
งึดคือกันละคน
เออ
คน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 
เอา นี่ล่ะ คือจั่งตาเห็นล่ะพี่น้องมาแต่ละมื้อก็คือจั่งเห็นนั่นล่ะอืม เดี๋ยวเว้าหลายอีกว่าเว้าดูอีก <laughs> มาก็ได้จั่งซี้ล่ะพี่น้องอืมช่วยกัน
เป็นอย่างไรครับก็ก็แก๊ก
อืมก็ก็แก๊กแก๊ก
ก็ได้ว่าสอมน้ำมูนะ
อืม อันจับกุญแจเขาตัวนึงก็ก็ว่ามาซอยซ่อมนะเออพอได้หนาจักหน่อย
เขาว่าเฮ้ย
ได้จับกุญแจยื่นให้เขาตัวนึงก็ทำท่าถ่ายรูปจั่งซี้นะเออเอาลง YouTube ในจักหน่อย เออ ถ่ายคลิปจักหน่อยพอได้เขาว่าอู้ตะมาซอยซ่อมจั่งซั้นจั่งซี้ อืม นี่ผู้สมนี่สร้างเศร้านี่ อืมสื่อเศร้า มูลโอกโลก อืม มันคือขาดวะ
น้ำมันหยดใส่สายพานยี่ห้อนี่บ่คือว่ะ
โอ้ มันอันนี้น้ำ
ยี่ห้อ
น้ำมันมันเหียใส่ดูน้ำมันหัน
ใส่สั่ง Lazada บ่ผ่านเลย
โอ้โห ลาซาด้านะสายพานตัวเก่า ผู้ใดวะมาใส่มาวะ
เป็นอะไรอีก
พักเที่ยง
พักเที่ยง บ่ได้ว่ารถเจ้าของห้างนะพักเที่ยง
พักเที่ยงเนาะ
เออพักเที่ยงพักเที่ยง
ฮะ
เป็นน็อตนี่
ฮะ
น็อต
ใช่หยัง
นั่นเด้ว่างอยู่ทางข้างนี่พูนๆในเหล็กล่าง
มึงว่าหยังก่อนนะ
น็อตนี่ไหมนี่
น็อตอีหยัง
น็อตหน้าแผ่นนี่
มึงสิใส่หน้าแป้นก่อนบ่มึงบ่ขันตุ๊กตาก่อน
จับตัวนี้ก่อนบ่
จับตุ๊กตาเรียบร้อยก่อนยังมาขันหน้าแป้น
เอาจับมาสั่น
เออ
ดูขึ้นนี่
เอา วางลงยังหมองมันยัง
ดูแล้วเนาะ
เอาน็อตเสียบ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 ไปเลย เข้าใจบ่
สายพานมันขาดอยู่อยู่หม้องใดนี่
พูดการน่ะข่อยมามาเส้นเดียวเส้นหนึ่งแตกซ้ำนะเขาคอยมา
โอ้ยางมาเส้นเดียว
มึงขาดค่าอยู่ตมแท้วะ เกียบเต็มมนน้ำเจ้า
ดีอยู่มันได้ย่างมาฮอดพี่อยู่ สายพานมันขาดครับ แต่มันเป็นเรื่องปกติแหละครับเรื่องสายพานมันขาดนี่
มันบ่ปกติยันข่อยได้ขมุนเข้ามาเนี่ย
อืม อืม ธรรมดา รถเกี่ยว มาซอยกันเบิ่งกันแง่งครับพี่น้องคนละหูคนละตา คนละหัวคิด
ลงเลยเลย
สองย่อมดีกว่าหนึ่ง
ต้องถอดนี่ก่อนวะ
ถอดยังอีก
ต้องคายกันเลย
อย่างน้อยๆให้กูสตาร์ทรถให้มึงก็ยังดีสนะว่า
ใช่ยัง โอ้ยอย่าเผาใส่สายพานนะมึงขันน็อตตุ๊กตาเลี้ยวก่อนเอาไว้ที่หลังลูกเตียน
เอาออกก่อนวะเนาะ
ฮะ
ไปผ่านออกก่อน
เอาสายพานออกยังไงบ่เข้าใจนะมึง
ขัดสายพานบ่ขาดนี่จวดเลยแต่เช้าเลยบ่อาจารย์
แม่น
โอ้
โอ้มึงเศร้าเฮ็ดอันนั้นอยู่ต่างโดนเนาะ
มื้อเช้าอันนั้นน่ะโมเล่นะ
แม่น
เออ
จวดพอจวด
บ่ได้ปลาปิ้งเลยนะยังไง
นั่นเด้นั่น
ปลานะ
เออบักทำนี้เลยหง
อุ้ย
ไปนั่นนั่นอยู่กันหมดนั่น สดๆเลยนั่นเป็นเด้าๆๆเลย
นั่นนะ แม่นบ่ กูมองยัง โอ้กูมอง
ถึงงูเว้ย
มันถึงงู ไหนจ๊ะปอปลาตากลม
นี่ไง หนึ่งโต
ปลามองนะ
บอปลาคอเขาบ่หัน
ฮะ
ถ้าขี่รถไกลพานก็ได้ขอปลาเขา
โอ้ที่ขี่มอเตอร์ไซค์เมื่อกี้นะโอ้ว่ามันปลามองพยังไง
บ่ล่ะ
โอ้ได้ปิ้งอยู่ตัวหนึ่งปลาสูตร
จับถืออันนี้คิดว่ามันเป็น้น็อต
โอ ยมื้อนี้เขาย่างใส่ครับ ลาบปากพี่น้อง
ไม่ให้กินน้ำดอก
ลาบปากลาบปากเออเออ
นี่ฮะเป็นลอยกระทง
ฮะ เอามากินก็ได้ใส่หมูกินปลาย่างเลี้ย
วันนี้ว่าสงสัยจะได้ไปกินต้มปลาอยู่บ่
เออใส่เมื่อเช้าเมื่อเช้าเห็นว่าได้ซ้อมอะไรเมื่อเช้าอ่ะ
ไปนี่ ซ้อมอะไร
เมื่อเช้าได้ซ้อมอะไรซ้อมซ้อมไอ้นั่นเหรอไอ้หมุนหมุนนั่นเหรอ
เออ
เออแต่เช้าใช่เนาะ สร้างสูบซ่าเนี่ยก็เสื่อมบ่อยู่
รุดจะเศร้า เอาพยางานมันคือบ่ห่อนเลย
ห่วยคือบ่ใส่ถ่านหลายๆซั่นอู้มดแดงหลายตัว
ก็เราไปหาข้างมันมาเนาะ เอาอันนี้ออกเหรอ
เอาออกเฮ็ดหยังก็ยกแต่เหล็กย่างขึ้นก็เอาถ่านใส่ตัว โอ้ยเนาะ
ก็มันอันนี้ ปากว่าตัด
มันสิไหม้บ่ เออก็เอาถ่านใส่ตัวเออโอ้หาแต่บอก
เอาก็อย่างมันแห้งโพด
เฮ้ย งั้นมันไหมเหรอเอาแบบไม่ไหม้นะ เออเอาแบบไม่ไหม้ รถคนเคียงมือครับเคียงมือ โน่นหินเจียก็มีลวดเสียมก็มี อืม
ไฟไม่เบิดนะนี่มันขึ้นครับโทษ
นี่แหละครับ
ใส่สะพาน
รถเฮา
มันย่อยตอนอันนั้นมันแตกเลยคือมันแตกที่ดูเลย
ก็อย่างที่เขาว่าครับ ถ้าไม่อยู่ก็ออกถ้าไม่ออกก็แก๊ส อืมมีสองแนวเหรอรถคันนี้
น็อตไม่ต้อง
อืมน็อตบ่ต้อง
ออกแม่นตึ๊บ
ฝังแต่ลวดเชื่อมอย่างเดียว
ออกอย่างเดียว ไม่อยู่ก็ออกไม่ออกก็แก๊สสำนั่นละ เมียนมันอย่างเดียวเฮา อย่าเฝ้าเบื่อครับรับรองเจ้าอยู่บ่ได้อยู่นำสัปเหร่ออีกพอ บ่ได้เบิ่งสัปเหร่ออีกพอปีดอก แม่นบ่อาจารย์
แม่น
อีกบ่จักมื้อก็หมดเกี่ยวข้าวล่ะเจ้าสิได้ถามหาสัปเหร่อเด้บัดนี้
รถเกี่ยวไปใส่เนาะ
เออ บ่ได้เบิ่งเด้รถเกี่ยวบัดนี้
เบิด เกี่ยวเขาเราจะไปท่ายังมัน
เออหมดเกี่ยวข้าวแล้วมึงเจ้าสิเบิ่งหยัง
ไป
แม่นบ่ยังไง
แม่น
เออเดี๋ยวสิได้ถามหาสัปเหร่อเด้บัดนี้อย่าเฝ้าเบื่อ
หมุนทั้งๆนะมึงหมุนใส่ข้างหลัง
รับรองอีกบ่เกินยี่สิบมื้อดอกหมดแท้ๆล่ะเขา
เดี๋ยวจะพาขุดหนูมานี่
เอาเฮ้ยหมุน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 ให้นะหมุนบ่ได้วะ
เดี๋ยวพาสัปเหร่อไปหาหายหนูขุดหนูเนาะ
อัดเตี้ยงอีกที
อัดเฟียง รายการต่อไปเจอกับสัปเหร่ออัดเฟียงนะฮะ
พบกับหมาน้อยครับ
มนต์แต่เช้าเลยครับโอ้
บอกว่าพักเที่ยงเนี่ยพักเที่ยงเนี่ยแต่คนถามเนี่ย
บอกว่าปากเตียงยังไงบอกปากเตียงเนอะเจ้าเก่าเจ้าเก่า
พักเที่ยงพักเที่ยง
อันนี้
อืม
โอ้ได้หลายป่ะป่า
โอ้ได้ปเก่งสองสามตัว ผู้ใด
โอ้บ่เป็นยังไงไปลักไปลักยามตรงแกบ่มื้อเช้านี่
ผู้ใดมา ผู้ใด
นี่เถานี่นี่นี่
เนี่ยไปเห็นหนัง
บกตาลเห็นไหมเออ
โอ้
ก็ไม่อิน
มวย
อืม
พักเที่ยงพักเที่ยง
โอ้ยอาเช้าเอ้ยชุเช้าครับ
เป็นยังอีกนี่
มอมแมม
ธรรมดานะ
ไปหามื้อเช้าตะทิมถามว่า เอาหยังมื้อนี้ว่าซั่น <laughs> ร้านประเสริฐถามเลยเอาหยังมื้อนี้
บักแซมก็ไปซื้อให้ข่อยรอบนึงเลย
เออ
สายพาน
สัปเหร่อสายพานขาดก็เลยว่าสิโอ้
เส้นเรือว่าสดมัน
จ่ายตังค์แล้ว
จักบาท
เจ็ดร้อยซาว
เอากับไอ้มดเลย แซมกับหกร้อยซะสี่สิบมื้อเช้า
โอ้มื้อนี้เหมือนสายพันธุ์เป็นพันกว่าแล้วตัวนี้
ใช่ปะเนี่ย
เกี่ยวกับอะไรวะท่านพ่อไร
เกี่ยว
ไหล
เกี่ยวเขาได้ว่าซั่นพออุ้มอยู่
มึงขันตัวใดอยู่ตัวหน้าบ่
คันไปเบิดแล้วน็อต
บ่น็อตตัวแม่พันได้ขันเดี๋ยวมึงหมุนตัวใดก็อยู่ เอาหมุนตัวนี้ก่อนหมุนเบิ่ง เออเอา หมุน ให้มันเข้าเกลียวมันก่อนจังหน่อย
เดี๋ยวเขา เดี๋ยวซ่อมรถ
บ่เกอเอาเมียไปนั่งนั่งน้ำรถเข้าเดียวนั่งเลยป่ะ
จะข้าวหนึ่งครับ
บ่อย่าขึ้นมาอย่าขึ้นมาบ่บ่ฟังเลย
ว่า เขายัง
เข้าแล้วตัวหนึง
จับเด้อบ่ได้
เดี๋ยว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 ยังตัวหนาบ้านให้เขา
ตัวหน้าเลย
อืม
ตัวหนาดิ
ทั้งพี่นะ
เออ
หมุนใส่ให้แล้ว
เอา
ได้แล้วบ่
ใส่แล้ว
เอาเดี๋ยว
เดี๋ยวถ้าเบิ่งกันคลิปหน้าเด้อพี่น้องเด้อเดี๋ยวคลิปนี้ ซอยยืนกุญแจเขาจักหน่อยอืม เดี๋ยวเขาสิให้
เดี๋ยวมากินใส่หมูนำกันเด้อ
<laughs> นี่กินใส่หมูนำกัน <laughs> เอาคลิปนี้ซ้ำนี่แหละพี่น้องสำบายดีครับ
ใส่หมาน้อย